สวัสดีครับวันนี้ผมเชฟอ้วนนะครับวันนี้พามาแนะนำสินค้าบริษัทนะครับคร่าวๆนะครับผมก่อนแรกอันดับแรกเลยนะครับก่อนเข้ามานะครับก็จะมีเครื่องสแกนนิ้วนะครับสแกนอุณหภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนหลังมือนะครับหรือว่าเป็นสแกนใบหน้านะครับสแกนได้ทั้งในรูปแบบของตัวใส่หน้ากากอยู่นะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่เกินนะครับก็จะผ่านเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของภาพรวมนะครับก็จะมีในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์มากมายของ Dahua นะครับไม่ว่าจะเป็น Access Control นะครับตัวสแกนนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนนิ้วทาบบัตรกดรหัสนะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว พี โอ อี นะครับ พี โอ อี Dahua ก็จะมีเป็นทุกทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใช้งานทั่วไปนะครับหรือว่าเป็นรุ่นที่เป็นงานโปรเจกต์นะครับก็สามารถมีให้เลือกหลากหลายนะครับในส่วนของ alarm ก็มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ ซี วี ไอ นะครับของ Dahua ในตระกูลของ เอ็กซ์ วี อาร์ นะครับก็กล้องจะมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอินฟราเรดหรือตัวนี้ตอนนี้นะครับจะเป็น Full Color นะครับจะเป็น หนึ่ง แอล อี ดี หรือ สอง แอล อี ดี นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับถัดมานะครับสินค้าขายดีตอนนี้ก็คือจะเป็นกล้อง ไอ พี ไอ เอ็ม โอ นะครับ ไอ พี ไอ เอ็ม โอ ก็จะมีเป็นเครื่องนี่ครับตัวชูโรงเลยนะครับก็จะเป็น ไอ พี เครื่องบันทึกที่ปล่อยไวเลสได้นะครับเชื่อมต่อกล้องกับเครื่องอัตโนมัตินะครับ สินค้า ไอ เอ็ม โอ ก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นตัวภายในนะครับหรือเป็นภายนอกนะครับที่ outdoor ได้เลยนะครับ ตัวสองเสาจะมีเป็นตัวอินฟราเรดกับตัวที่เป็น Full Color นะครับแล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นตัวกล้อง ไอ พี นะครับของ Dahua นะครับ ไอ พี Dahua ก็จะมีในส่วนของตัว กระบอกและโดมนะครับนะฮะก็จะมีในส่วนของตัว Full Color เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับกลางคืนเป็นสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็สินค้าในส่วนของตู้ทั่วไปก็จะมีในส่วนของตู้ rack นะครับ ตู้ rack เราก็มีทุกไซส์เลยนะครับ หก ยู เก้า ยู สิบสอง ยู นะครับหรือว่าในส่วนของงานโปรเจกต์ตัวใหญ่ก็มีเลยนะครับ สามสิบหก ยู นะครับ ก็ตอนนี้นะครับจากโปรโมชั่นก็จะมีของแถมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายหรือว่าเป็นไม้กั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของตัว ผ่านทางนะครับก็สามารถขึ้น เวลาขึ้นป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็สามารถแจ้งราคาได้ด้วยนะครับผม สินค้าในบริษัทก็คร่าวประมาณนี้ครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ